บหนึ่ง อันนี้ก็เป็น brachial plexus นะฮะกายวิภาคนี้ก็เกิดจากเห็นไหมเส้นประสาท นะ ในระดับนะครับ C 3 4 5 6 7 T1 รวมกันนะฮะรวมกันมาเจาะจากคอเห็นไหมครับ แล้วก็ลอดมาตรงไหปลาร้า นะครับไหปลาร้าตรงนี้ก็จะเป็น brachial plexus นะลอดออกมา นี่ถ้าเราไปดึงล้างแขนมากๆเป็นไงครับ อาจจะไปดึงยืดเอา เส้นประสาทกลุ่มนี้แล้วเส้นประสาทกลุ่มนี้ถ้าไปดึงเอา brachial plexus กลุ่มนี้เข้า บริเวณต้นๆเข้าคนไข้ก็เป็นอัมพาตถาวรทั้งแขนได้เหมือนกัน นั้นเราต้องเข้าใจโรคสรีระตรงนี้ด้วยนั้นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยการบริหารการเข้าไปนวดไปอะไรก็ต้องระมัดระวังส่วนนี้ด้วยนะครับ นะข้อควรระวังก็ต้องอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะเราก็คงต้องการนวดก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยจะนวดนะคนที่เป็นโรคหัวใจเราก็ต้องสกรีนโดยการตรวจวัด vital sign ต่างๆจากชีพจรดู หัวใจเต้นผิดปกติหรือไม่ นะครับ แล้วในกรณีคนที่ผู้ป่วยในกรณีที่เขากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่เนี่ยการนวดก็อาจจะต้องระมัดระวังเพราะถ้าแรงมากเกินไปนะฮะอาจจะทำให้เลือดตัวนั้นเนี่ย นะครับออกมากกว่าปกติก็ได้นะส่วนใหญ่ถ้าเป็นคุณหมอมักจะให้ยาละลายลิ่มเลือดในกรณีที่ลิ่มเลือดมันอุดตันใช่ไหมครับงั้นเราก็ควรมีความรู้ด้วยว่าทางการแพทย์แผนปัจจุบันนั้นเขารักษายังไงมาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องหลีกเลี่ยงการดัดดึง นะครับ นะฮะสำคัญมากเพราะข้อหลวมอยู่แล้วถ้าไม่เข้าใจอย่างถูกต้องเนี่ยไปดัดดึงเกิน limit เกินไปนะคนไข้ก็บาดเจ็บหรือการที่เราไปช่วยการเคลื่อนไหวของข้อต่อ ก็ต้องมีความพอดีนะอันนี้เป็นศิลปะที่เราพวกเราต้องปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ระวังเส้นเลือดต่างๆกระดูกปมกระดูกนะรักแร้เส้นประสาทต่างๆส่วนใหญ่ถ้าพวกเราเรียนมาระดับนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับกายวิภาคกันพอสมควร นะครับ นะแล้วก็บริเวณที่มีการบวมน้ำนะอาจจะเกิดจากไตผิดปกตินะครับ มีการอุดตันของท่อน้ำเหลืองแผลต่างๆก็ต้องหลีกเลี่ยง นะครับ โอเคงั้นจบวันนี้ก็สรุปเรื่องการ แนวทางในการรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับด้วยการแพทย์แผนไทยของเรา ใครสงสัยสอบถามได้ยกมือขึ้นได้ <laughs> โอเคมีเวลาได้คุยกัน เป็นไงจะหลับไปถึงไหนแล้ว <laughs> ใครจะถามอะไรไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างเคสที่มาเรื่อง เป็นการโรคอั อัมพาตของอาจารย์ค่ะที่อาจารย์เจอเยอะไหมคะ
ทางกายภาพเนี่ยจะเจอเยอะมาก เพราะว่าทางบทบาททางการแพทย์เนี่ยเขาจะรู้เรื่องหมอระบบประสาทใช่ไหมหมออายุรกรรมเสร็จแล้วจะต้องส่งมากายภาพฟื้นฟูเกือบทั้งนั้น แต่ต่อไปในอนาคตเราก็อยากจะให้มีการส่งมาที่แพทย์แผนไทยด้วยร่วมมือกัน เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ากายภาพก็มีจุดอ่อน ในเรื่องของเคสที่เยอะมาก บุคลากรไม่เพียงพอ การจะเอาเวลาไปอยู่กับคนไข้1ชั่วโมงเนี่ยมันยากมาก เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการฟื้นฟูก็ไม่เต็มที่ นั้นสิ่งที่แพทย์แผนไทยเราจะมาช่วยกันตรงนี้มันจะมาเติมเต็มให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
แล้วเขามารักษาสมมติว่าเรามาในเรื่องของแพทย์แผนไทยนะคะอาจารย์เขามาด้วยอาการอัมพาตแล้วแพทย์แผนไทยของในทัศนคติของอาจารย์ในการรักษาของอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาปุ๊บก็คือจ่ายในเรื่องของยาสมุนไพรอันดับแรกเนาะที่อาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
บอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วยาที่อาจารย์เลือกนะคะเป็นตำรับของอาจารย์
อ๋อจริงๆยามีหลายตำรับแต่ละที่มีหลากหลายทั้งนี้ทั้งนั้นก็แต่ละหมอก็จะต้องตรวจโรคถูกไหม ยาในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็จะมีหลากหลายด้วยซ้ำแล้วแต่ใครจะใช้สูตรไหนสูตรไหนก็ต้องดูหมอจะต้องทำหน้าที่ตรวจวิเคราะห์คนไข้ในแต่ละคนคงจะไม่เป็นสูตรสำเร็จหรอกจริงๆนะไม่อยากให้เป็นสูตรสำเร็จแต่โบราณเรามักจะเป็นสูตรสำเร็จเฮ้ยวัดนั้นดีนะ ใช่ไหมวัดนู้นอัมพฤกษ์ก็ไปเอายาเหลือเดียวกันตลอดจริงๆแล้วเราควรจะมีกระบวนการพวกเรานี่ที่ตรวจแล้วต้องเช็คหาใช่ไหมสกรีนโรคสกรีนคัดกรองให้เหมาะสมกับการที่เราจะให้ยาบางครั้งเรามียาร้อนยาเย็นยาต่างๆที่มีผลแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงเราก็ต้องดูเพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่สูตรสำเร็จอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับงั้นก็คงเป็นวิจารณญาณของหมอพวกเราที่จะตัดสินใจและประสบการณ์การใช้นะครับ คงไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะ ค่ะ
อาจารย์เคยเจออัมพาตไมหน้า
เจอเยอะครับ
เราเคยได้ยินมาว่าทางกายภาพเองอ่ะ
ครับ
ว่าไม่ต้องนวดก็หายจริงไหม
มันมีหลายระดับคือการที่อัมพฤกษ์ไมน่าเนี่ย บางส่วนเนี่ยเกิดจากตัว เส้นประสาทภายนอก นะ ตัวบรานช์ที่ออกมาจากที่บริเวณหน้าก็มี บางคนที่โดนลมบางทีโดนลมโดนความเครียดแล้วก็เกิดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อแล้วไปรัดเส้นประสาท นะครับคุณหมอก็อาจจะให้ยาลดการอักเสบเส้นประสาทนะครับคลายกล้ามเนื้อเขาก็ฟื้นตัวเองได้ครับ มีหลายระดับแต่ในบางคนเนี่ย อาจจะต้องใช้การนวดประกอบเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งนานเกินไป การนวดก็จึงมีบทบาทสำคัญ แล้วการนวดก็มีผลดีทำให้เลือดไหลเวียนเพิ่มเข้าไปมันก็ทำให้เร็วขึ้น คือคำว่าหายเองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของ ระดับของโรคด้วย บางทีเขาเป็นเนี่ยมันเป็นแค่เส้นประสาทอักเสบเฉยๆแล้ว คุณหมอก็ให้ยาไปหรือบางทีอยู่เฉยๆเขาก็ฟื้นตัวเร็วแต่บางคนก็ต้องฟื้นฟูด้วยการนวดการรักษาอย่างอื่นเสริมอีกเพราะฉะนั้นมันอยู่ condition ไหนอะ อยู่ตรงไหนเราไม่สามารถบอกได้ นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเจอคนที่หายเองได้เหมือนกัน นะครับอย่างที่บอกที่ไอ้ TIA ตัวเนี้ยบางทีเอามาพลึกไปเลยแป๊บหนึ่ง24 ชั่วโมงฟื้นมาเองเนี้ย เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับกลไกของการเกิดโรค pathology อยู่ตรงไหนแค่ไหน งั้นเราไม่สามารถจะไปฟันธงได้ว่าเฮ้ยคนนี้จะต้องทำอย่างนี้หาย 100% บางคนอยู่ดีๆเขาก็หายก็ได้ เพราะร่างกายเนี่ยมีกระบวนการซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้ว ถูกไหมมี healing process ที่ซ่อมแซม สิ่งที่เราไปเสริมคือเราไปกระตุ้นกระบวนการต่างๆนี้ให้เร็วขึ้น นะจริงๆร่างกายเรารักษาตัวเองนะ ถูกไหม <laughs> เพราะฉะนั้นก็มีบางเคสที่หายเองได้ แต่มันไม่ใช่ทุกเคส ถูกไหม
อาจารย์
ครับ
ถามว่าเนื่องจากว่าเวลาเราจ่ายยาส่วนใหญ่ ก็คือต้องจ่าย ให้พอเหมาะค่ะเพราะว่าคือแรงไปก็ไม่ได้น้อยไปก็ไม่มีประโยชน์ แล้ว
ก็
เราจะต้องดูน้ำหนักตัวของคนไข้ด้วยไหม
อ๋อตัวพวกนี้จริงๆมันเรียนละเอียดอ่อนหนูต้องไปเรียนเวชกรรมไทยต้องการตรวจการวินิจฉัยการศึกษาโรคทั้งหมด ตรวจคนไข้เป็นยังไงต้องประสบก็ต้องมันค่อนข้างละเอียดอ่อน
เกี่ยวกับน้ำหนักตัวด้วยใช่ไหมคะ
งั้น ทุกหมดทุกอย่างมีปัจจัยทั้งหมด ปัจจัยทั้งหมดที่หนูดูเนี่ยที่อาจารย์สอนมาเนี่ยมันมีความแวดล้อมมากมายเราจะต้องเข้าไปสกรีนไปสกัดกั้นมันหรือไปตัดวงจรมัน มันไม่สามารถทำเป็นสูตรตายตัวได้หรอก หมอบางคนก็อาจจะมีเทคนิควิธีอย่างนี้อีกคนอีกวิธีอย่างนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาตรวจแล้วเจออะไร นะบางคนแบบ ischemic stroke ก็ให้ยาอีกแบบหนึ่ง นะฮะบางคนเป็น ตัวแตกเลย hemorrhage stroke เนี่ยก็ให้ยาอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมมันก็ไม่เหมือนกันแต่ยาไทยเราไม่ได้มองถึงว่าเราไม่ได้แยกละเอียดไงเพราะฉะนั้นบางทีเราให้ยากลุ่มเดียวกันบางทีวัดเนี้ยให้ยาตัวเนี้ยตำรับเนี้ยตลอดพวกบอกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตก็วิ่งไปวัดเนี้ยไอ้กับยาตำรับเดียวกันซึ่งจริงๆมันก็ไม่ถูกทั้งหมดเพราะบางคนเนี่ยมีภาวะ สภาวะตอนนั้นไม่เหมือนกันความดันคนนี้กำลังเป็นไงกำลังสูงอยู่ไปกินยาที่แรงๆร้อนๆมากเข้าก็ไปทำให้ความ เพราะไม่ได้ตรวจแต่ถ้าหมอพวกเราเนี่ยได้เรียนได้ศึกษาได้สกรีนโรคอย่างที่อาจารย์พูดการซักประวัติการตรวจร่างกายวินิจฉัยละเอียดมันจะทำให้เราจ่ายยาได้ปลอดภัยและตรงกับโรคมากขึ้น
แล้วอย่างกรณีคนที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำเราก็ต้องให้ยาเพื่อเพิ่มความดันให้อยู่ในระดับที่ปกติ
ไม่จำเป็นต้องให้ยาเรามีวิธีการอื่นการเอ็กซ์ไซส์ส่วนใหญ่อย่าไปมองเรื่องยาอย่างเดียวแต่ยาบางตัวก็ช่วยได้ครับอย่างยาลมยาบำรุงหัวใจก็ทำให้หัวใจบีบตัวดีขึ้นก็ทำให้ความดันกลับมาปกติได้ นะฮะก็มีทั้งวิธีการใช้ยาและไม่ใช้ยา นะครับ
แล้วแต่การวิเคราะห์
ใช่แล้วเราก็ต้องศึกษาพวกนี้แหละ <laughs> เข้าใจหมดแล้ว <laughs> มีอะไรครับเชิญอาจารย์ครับ ครับเชิญ ครับ เปิดได้เลยครับ
ค่ะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะในกรณีที่เขาหัวไหล่หลุดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราจะมีวิธีการรักษายังไงให้เขาแบบ หัวไหล่เข้าที่อะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์อธิบาย คำว่าหัวไหล่หลุดเนี่ยนะกลไกมาจากสมองก่อนถูกไหม สมองส่วนที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ควบคุมไหล่เดลตอยเอย นะครับกลุ่มที่ควบคุมไหล่เนี่ยมันไม่สามารถให้โทนของกล้ามเนื้อเนี่ยเกร็งตัวได้ งั้นศูนย์เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวก็ตามหลักก็ต้องกลับไปฟื้นฟูที่ตรงนี้ที่สมองเหมือนกัน การรักษาเราก็ต้องมุ่งเน้นทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองให้กลับมาฟื้นฟูให้มากที่สุด นะครับแล้วเขาถึงจะมีกระแสประสาทส่งมากระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกร็งตัว คือเราไม่สามารถจะใช้วิธีภายนอกมาแก้ตรงนี้เลยนะเรายังเข้าใจผิดกัน เราต้องรอครับร้องเพลงรอตรงนี้แต่กระบวนการรักษาในหัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไง นะครับตั้งแต่ยาเข้ามาถึงหมอเร็วขนาดไหนนะหมอบางท่านผ่าตัดช่วยใช้ยาช่วยเร็วฟื้นตัวเร็ว บางทีก็สามารถทำให้สมองส่วนที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นตัวกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่แต่เราคงจะเน้นในเรื่องของการ prevention แล้วก็การรอ คือการที่เราไปเทรนเนี่ยอันที่หนึ่ง เราป้องกันไม่ให้ข้อติดถูกไหมขณะถ้าข้อไม่ติดแล้วสมองมันสั่งงานมาให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวปั๊บ กล้ามเนื้อก็เราก็ train ต่อได้เลย ให้ action ให้ exercise ได้เลยถูกไหมแต่ถ้ากล้ามเนื้อยังศูนย์อยู่ เรากระตุ้นยังไงให้กระทำมันก็ยังไม่ได้แต่กระตุ้นก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องรอด้วย ถูกต้องครับสมองครับ ก็ต้องให้ยาให้อะไรให้กระบวนการทางการแพทย์มาประกอบกันของทายาไทยเราก็มียาหม้อยาต้มไปช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเห็นไหมมันต้องรอกันครับ แต่สิ่งที่เราไปฟื้นฟูตรงนี้หนึ่งป้องกันสองบางคนที่ข้อมันเมื่อกี้พูดถึงข้อหลุดข้อหลุดต้องรอแล้วก็ป้องกันไม่ให้ข้อมันติด แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือทำให้การไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงข้อตรงนั้นรักษาสภาพข้อนั้นให้อยู่รอพี่เขาก่อน <laughs> รอพี่เขามาสั่งแต่ถ้าเราไม่รักษาสภาพไว้ให้ดีเกิดสมองสั่งมาไอ้ตรงนี้ติดแข็งแล้ว ใช่ไหม ตรงนี้ติดแข็งเลือดไหลเวียนไม่ดีแล้ว ต่อให้สมองดีก็มาสั่งไม่ได้เพราะมันเจ็บมันติดแข็งไว้ คนปกติยังเป็นได้เลยถูกไหม งั้นก็คงต้องใช้ปัจจัยที่จะไปฟื้นฟูที่สมองประกอบกัน
อาจารย์คะ
นะครับ
อยากจะได้ยินว่าในการข้อหัวไหล่ ก็ต้องแตกต่างตรงนี้ก็เลยคงตัวไม่ให้มันทรุดลง
ถูกต้องครับ
แล้วก็เป็นเรื่องสมอง
แล้วป้องกัน อาจจะป้องกันโดยการใส่สลิง ตัวสลิงเนี่ยตัวช่วยตัวคล้องแขนป้องกันไม่ให้มันตกลงไปถูกไหมเพื่อไม่ให้มันยืดหยุ่นอันนี้
ไม่ให้มันทรุดหนัก
ก็ป้องกันด้วยคือเน้นการป้องกัน แต่การที่จะให้มันกลับมาเนี่ยคงต้องรอด้วย นะครับรอที่สมอง โอเคไหมครับมีใครถามต่อได้เลยค่ะเชิญค่ะ ถามต่อเลย
ขอเรียนถามอาจารย์ค่ะพอดีว่ามีเคสหนึ่งอะค่ะตอนนี้ก็คือมีอาการขาอ่อนแรงสองข้างเลยนะคะก็คือหมอไดแอกออกมาแล้วบอกว่าเป็น transverse อะค่ะ อ่าฮะก็คือตอนนี้ก็คือได้รับยาครบเรียบร้อยแล้วตามที่ ทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะก็คือได้รับยาครบโดสแล้วอะค่ะอาจารย์แล้วทีนี้จะขอเรียนถามว่าอาจารย์พอจะมีคำแนะนำไหมคะว่า มีการทำกายภาพมีการนวดหรือว่ามียาแผนไทยตัวไหนบ้างที่พอจะ ทำให้อาการของน้องเขาอะค่ะคือฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะ
คือหมายถึงว่าการให้ยาครบโดสนี่ไม่คือไม่ได้รับจากทางแผนปัจจุบันแล้วถูกไหม
คือได้รับยาครบโดสของแผนปัจจุบันแล้วอะค่ะตอนนี้คือไม่ได้รับยาอะไรเลยค่ะ
ก็คือเหมือนกับ ไม่ได้รับยาแล้วสิ่งที่เราต้องก็คือคงต้องมาตรวจประเมินดู ว่าคนไข้ของเราเนี่ยอยู่สภาวะเช่นใดบ้างความดันโลหิตสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะหัวใจเป็นยังไงการฟื้นฟูยังไงและสิ่งที่เราทำได้ก็คือตัวที่ยาที่เราให้ก็คือเน้นการบำรุงไปสมอง บำรุงไปที่สมองถูกไหม ในส่วนหนึ่ง นะเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองยาอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้เลือดเลี้ยงร่างกายดีส่วนใหญ่มันมักจะไปคู่กันเพราะยาไทยเราจะเป็นยาหม้อ นะครับซึ่งมีตัวยาหลายอย่างเวลาใช้เนี่ยมันเหมือนกับ cover ไปหมดเลยแต่ส่วนหลักใหญ่ก็คือเพื่อให้เกิดการไหลเวียนของเลือดลม เมื่อเลือดลมไหลเวียนดีแล้วเนี่ยการฟื้นฟูอย่างที่บอกมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะฟื้นฟู และเราก็ต้องมาตรวจรอยโรคต่างๆหรือความพิการต่างๆที่เขามีอยู่เขาทำอะไรไม่ได้เราต้องเทรนไป ถ้ากล้ามเนื้อมันศูนย์เราต้องรอจากระบบประสาทสั่งงานแต่ถ้ากล้ามเนื้อเขามีแรงสมมติมีแรง 10% 20% สิ่งที่เราต้องเข้าไป approach ตอนนี้คือเราต้องไปกระตุ้นแล้ว ต้องไปกระตุ้นให้เขา active มากขึ้นเพื่อให้เพิ่ม power จาก 10 20 เป็น 30 40 เข้าใจไหมตรงนี้ที่เป็นบทบาทเราแต่ถ้าเป็นศูนย์เลยเนี่ยคงต้องรอ แต่ยาไทยเราก็มีหลากหลายนะครับผมว่าเราใช้ได้ไปเสริมได้เลย ค่ะ
อาจารย์พอจะมีสูตรตำรับยาที่เฉพาะเจาะจงไปเลยไหมคะ
โอ้อาจารย์ต้องคือตามหลักอาจารย์ขอตรวจจริงๆมันควรจะตรวจคนไข้ก่อนเพราะอาจารย์ไม่อยากเป็นหมอตาบอด คือให้ยาเป็นตำรับแบบ ตรงนี้ตรงนี้เป็นสูตรไม่ใช่อ่ะ คือควรจะตรวจคนไข้ก่อนทุกครั้งว่าคนไข้อยู่สภาวะเช่นไรยาที่เราให้มันมีทั้งคุณทั้งโทษ ยาที่เราให้มันมีฤทธิ์ของยาไปทางใดทางหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าคนไข้เราอยู่สภาวะเช่นไรเนี่ย ถึงแม้แต่พูดเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ฟันธงไปได้นะครับใช่เราอาจจะมียากลางไปอะไรไปที่เคยใช้แต่มันไม่ specific พอ ทางที่ดีเนี่ยควรจะต้องตรวจเช็คทั้งหมดอย่างที่อาจารย์ทั้งหมดดูรอยโรคดูอะไรทั้งหมดประวัติตรวจร่างกายแล้วมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งเราถึงจะตัดสินใจว่ายาที่เรามีอยู่เนี่ยควรจะให้ยาไปในทิศทางใดมีภาวะท้องผูกหรือไม่ใช่ไหมยาบางอย่างอาจจะผสมไปในตัวเสร็จ เห็นไหมมันต้องดูทั้งหมดอ่ะคืออาจารย์ไม่สามารถจะ ให้เป็นสูตรเหมือนวัดได้หรอกครับใครมาเกี่ยวมากี่คนกี่คนก็ยาหม้อนี้ <laughs> นะครับไม่ได้ครับ นะครับ
อาจารย์ถ้าอย่างนั้นนี่การเกิดโรคนี่เรียกอะไรนะระบบขับถ่ายนี่คือสำคัญที่สุดถูกไหมเพราะว่าถ้ายิ่งท้องผูกนี่ก็หมายถึงว่าเราสะสมของเสียในร่างกาย
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูระบบขับถ่ายของคนไข้ด้วย
ถูกต้องก็เมื่อกี้ที่ ครับที่อาจารย์บอกไงยาตัวแรกก็คือต้องเป็นยาระบายยาประจุยาถ่ายถูกไหมเพราะต้องให้ทำให้ระบบทางเดิน ขับถ่ายเนี่ยคล่องตัวด้วยเพราะถ้าของเสียมันหมักหมมแน่นอนก็กลับเป็นพิษต่อร่างกายเราเลือดเราก็เป็นพิษ นั้นโรคก็รุนแรงมากขึ้น ยาคือแผนไทยเราจะมองจุดนี้เป็นจุดแรกยาสามหม้อที่อาจารย์บอก ยาถ่ายหรือยารู้โรคยารักษาแล้วก็ยาบำรุง
ครับที่อาจารย์เขียนไว้ว่ายากันลิ่มเลือดเพื่อให้เส้นอัสดาธาตุเส้นปราณ
สดากาศ สดากาศ
อัสดากาศ อันเนี้ยอยากอาจารย์สามารถบอกได้ไหมครับว่ามันมียาตัวหลักอะไรบ้าง
อ๋อ สูตรนี้เดี๋ยวผมให้ยาคือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าใครอยากได้ยานี้เดี๋ยวส่งเมลไปหาผมเดี๋ยวผมจะส่งกลับให้พอดีไม่ได้จดไม่ได้ใส่มา
คือมันเป็นชื่อยากัดลิ่มเลือดแล้วก็เป็นสูตรยา
ใช่เป็นยาของหมออ้มเขา
เป็นชื่อเฉพาะ
ตอนผมเรียนมสธแล้วอาจารย์อ้มมาสอนแล้วเขาก็ให้สูตรยาซึ่งเดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวอาจารย์หรือถ้าทางนี้ได้เดี๋ยวส่งมาทางนี้ก็ได้ทางสถาบัน ซึ่งอาจารย์อ้มเนี่ยก็มีประสบการณ์รักษา มานาน นะครับท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์แผนไทยเรา ท่านก็ใช้ยามานานท่านก็เลยบอกสูตรมา แล้วก็ใครอยากได้สูตรนี้ไปต่อแล้วก็ยินดีให้ นะเผยแพร่ไปต่อซึ่งเขียนมาหมดครับว่ามีอะไรบ้างหนักเท่าไหร่วิธีกินวิธีใช้นะครับยินดีครับ ให้นะครับ หิวข้าวยัง เชิญค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ติด
ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์เป็นอย่างสูงนะคะณโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนายแพทย์วัฒนะพันม่วงนะคะมอบของที่ระลึกให้อาจารย์ประสิทธิ์นะคะเรียนเชิญค่ะ ค่ะณโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญ ผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ รับประทานอาหารพร้อมกันที่ห้องอาหารชั้นหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวแขกท่านผู้มีเกียรติรับประทานอาหารที่ห้องรับ